มาเดินป่าก็ป่าจริงๆค่ะ หาทางไม่เห็นเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะหลงก็ได้ เพราะว่าเราไม่เห็นทางจริงๆค่ะ มีแต่ต้นไม้นะคะ บนเขานี้ เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ มีผลไม้ป่าด้วยค่ะกำลังจะปีนเก็บนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปีนเขาค่ะ เขาพระยาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ดูวิวด้านบน และสามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำลำสำลายได้ด้วยค่ะ ด้านล่างก็จะสวยงามค่ะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มปีนแล้วนะคะ ข้างล่างนู้นเป็นทางเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะเห็นความสวยงามขนาดไหน ก็จะเป็นช่องทางเล็กๆนะคะ คลิปนี้เราสามสาวนะคะกับหนึ่งหนุ่มค่ะ ตอนนี้หนุ่มเราก็น่าจะไปล่วงหน้าได้ไกลพอสมควรแล้วนะคะ ทางก็จะประมาณนี้นะคะ รกค่ะ แต่ก็สนุกดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติบ้าง ถึงจุดนี้นะคะ ด้านล่างมองเห็นวัดนะคะ เห็นเมรุฝั่งนู้นซ้ายมืออ่างเก็บน้ำลำสำลายค่ะ เป็นทุ่งนานะคะ เหลืองๆช่วงนี้ก็เป็นช่องทางขึ้นนะคะกำลังเดินขึ้นเขาอยู่เพื่อไปสู่เจดีย์ค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมีเจดีย์ค่ะ เจดีย์นี่ก็สร้างตั้งแต่สมัยตัวหนูเองยังเล็กๆ วิดีโอ <laughs> เดี๋ยวมาเดินป่าก็ป่าจริงๆค่ะ หาทางไม่เห็นเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะหลงก็ได้ เพราะว่าเราไม่เห็นทางจริงๆค่ะ มีแต่ต้นไม้นะคะ บนเขานี้ เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ รกมากค่ะ ตอนแรกคิดว่ามาปีนเขาเดินสบายๆนะคะ ตอนนี้ก็ซาเซแล้วล่ะค่ะ
ขวามือนะ ซ้ายมือแล้วออกไปเยอะไปนู่นเลย
เราดีใจมากนะคะ เราคล้ายๆว่าเราจะเจอทางแล้วนะคะ จากหลังจากที่บุกป่าฝ่าดงมาไม่เจอทางเลย โอ้ย เรามาผิดทางนะคะ แต่ในที่สุดเราก็เจอทาง มาถึงต้นมะค่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่กิ่งสวยค่ะ ตรงนี้จะโล่งๆหน่อยไม่รกมากนะคะ นี่ค่ะนี่ถือว่าโล่งที่สุดแล้ว นอกนั้นจะป่าเยอะแยะมากมาย อันนี้ ต้นมะค่านะคะ เตรียมเดินต่อเลยค่ะ เดินมาตั้งนานค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นป่าปลูกต้นตะแบกนะคะ มันจะมีงอกเป็นระยะระยะระยะนะคะ เคยขึ้นมาปลูกด้วยตัวเองค่ะ แต่จำพศไม่ได้แล้วค่ะ น่าจะประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ แต่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนขึ้นมาเป็นพื้นโล่งนะคะ ไม่มีต้นไม้เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าต้นไม้เยอะมากจากการปลูกด้วยฝีมือคนค่ะ อันนี้ต้นไม้ ต้นตะแบกเนาะที่มนุษย์ปลูกขึ้นนะคะ มาปลูกป่ากันนะคะ ชาวบ้านขึ้นมาเต็มเต็มเลยนะคะ ตอนนั้น แล้วนี่ค่ะมันจะงอกเป็นระยะระยะนะคะ ถ้างอกธรรมชาติจะไม่เป็นระยะระยะแบบนี้แล้วก็เหมือนอายุไขมันจะเท่าๆกันนะคะความสูงความโตความใหญ่
ลำต้นมันก็พอๆกัน
ลำต้นเท่าๆกัน
โตพร้อมๆกัน
ดีใจมากเลยค่ะอันนี้ก็ผลงานเรานะคะ
เนาะลำน้อยๆนั่นน่ะเท่ากันเลย
นู่นไง
น่าจะใช่
เดินทางต่อกันเลยค่ะรกมากเลยค่ะเพื่อจะไปดูจุดชมวิวนะคะที่จะสามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำลำสำลายได้ก็รอดูว่าเราจะไปสำเร็จไหมนะคะไม่มีทางเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะจุดนี้เป็นลานหินนะคะนั่งพักผ่อนแล้วก็สามารถมองเห็นวิวได้ด้วยค่ะวิวของอ่างเก็บน้ำลำสำลายและสันเขื่อนลำสำลายนะคะ เป็นจุดพักเหนื่อยและรับประทานอาหารกันก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ จุดพักตรงนี้มีโขดหินนะคะแล้วก็สามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำลำสำลายแต่มันรกหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีสันเขื่อนอยู่ตรงนู้นนะคะ
รู้จักผู้พันที่หนึ่งอยู่ เราอยู่ที่ เราจะตะเวนไปทั่วเลย
พักผ่อนก่อนออกเดินทางต่อน่าจะต้องกลับแล้วล่ะค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะจะเห็นทางกลับบ้านไหมคะ
จะหลับแล้วค่ะ
เราไปตรงนี้ ถึงมีอุปสรรค ขวากน้ำ
โอ้ตามโอ้โหเห็นทะเลเลยอ่ะ
ไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
เห็นทะเลไหม
จากชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ที่เห็นนั่นเป็นไอ้นั่นนะเป็นทางเห็น
ดวงจิตผูกพัน
ที่ก็ทำทางใช่ไหมที่ก็ทำทางเลาะอ่างรอบอ่าง
รักนั้นมีไว้เพียงเธอ คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำ ลอยกัน ลอยแต่นี้ ยืนชมวิวก่อนเดินทางกลับนะคะ ชักภาพกันสักหน่อยนะคะ มีความสุขมากที่มาถึงจุดนี้ได้ แต่รอลุ้นตอนขากลับนะคะว่าเราจะ กลับได้ถูกทางหรือไม่นะคะ เจอผลไม้ป่านะคะชื่อต้นนางดำหรือว่าต้นหมากเคงนะคะเราสามารถเรียกได้สองภาษาลูกดกมากเลยค่ะ
มันสูงใช่ไหม
แต่อยู่สูงมากเช่นกันแต่ก็อยากชิมบ้างนะคะก็เลยลองปีนต้นไม้ดู
มันอยู่ห่างเนาะ ทำไมพอไอ้ดูไกลๆแล้วมันเหมือนใกล้ๆวะพอไอ้มาถึงแล้วมัน ต้นมันสูงแท้ อืม <laughs> ไม่ขึ้น ลง จ้ะ ลงเถอะ
จ้ะ <laughs> แต่มันดกมากเลยเนาะหมอ มันดกมากเลยอ่ะ หมอค่อยๆลงน่ะ
ตอนโอบ
เอาใจช่วยหมอนะ
มือแน่นนะมือเหนียวนะ
มือเหนียวหมอระวังตอข้างหน้า
เอาไว้นะ
<laughs> รูดลง
พอต้องตูดอีก
ระวังมือน่าจะถูกตอข้างหน้าน่ะ โอ้ยหมอโอ้
ล้มลุกคลุกคลาน